พบกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้มีคนถามมาว่าอยาก ได้เลนส์สำหรับทำไลฟ์ขายจิวเวลรี่ขายทอง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นวัสดุชิ้นเล็กๆ ใช่ไหมคะ ต้องใช้เลนส์ macro ค่ะ นี่เลยเจ้าแม่ไอทีเอามาให้ตามคำขอค่ะ ตัวนี้เป็นเลนส์วายและเลนส์ macro ในตัวเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูดีกว่า นี่ค่ะ ก็จะมีเจ้าตัวเลนส์ขนาดเท่านี้เองค่ะ เล็กกระทัดรัดนะคะ มีผ้าสำหรับพกพาใส่ถุงนะคะ แล้วก็มีตัวคีบนะคะสำหรับหนีบโทรศัพท์นั่นเอง วิธีใช้นะคะเราต้องถอดเจ้าตัว ฝาปิดเลนส์ออกมาก่อนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็นี่ค่ะ เอาตัว ฝาปิดเลนส์ด้านหลังออกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาเจ้าตัวคีบนี้ประกอบเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ เสร็จปุ๊บเราจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอามาหนีบตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเลนส์วายนะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้เช็ดเลนส์อาจจะเป็นหมองๆนิดนึง ก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ดูกว้างขึ้นสำหรับห้องที่แคบนะคะ ก็จะ ทำให้มันดูกว้างขึ้นนั่นเอง ส่วนถ้า จะใช้เลนส์ macro สำหรับถ่ายจิวเวลรี่ ถ่ายเพชร ถ่ายแหวน ถ่ายทอง ถ่ายพระนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีเขียนว่าเลนส์ macro ตรงนี้นะคะ มันติดมากับเลนส์วายบางคนไม่ทราบว่าเป็นเลนส์อีกอันนึงนะคะ ก็หมุนออกจากเลนส์วายนะคะ ตรงนี้ ก็จะได้เป็นเลนส์ macro ตัวเดียวแบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็เอาหนีบตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาแหวนมาส่องนะคะ พวกจิวเวลรี่แบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะชัดมากๆเลย หรือถ้าไม่หนีบนะคะ ก็แค่เอา ต้องใส่ตัวคีบตรงนี้นะคะ แล้วก็แค่ส่องไปแล้วก็ให้เขาดูนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ชัด ถ้าเป็นพระ ก็นี่ค่ะ ชัดละเอียดแบบนี้ เห็นไหมคะ เรียกว่า เหมาะกับท่านที่กำลังจะไลฟ์ขายทอง ขายแหวนเพชร ให้เช่าพระอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นผิวของวัสดุได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เข้าไปชมสินค้าได้ที่เพจ 365 EP เจ้าแม่ไอทีนั่นเองค่ะ